สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมมีพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ตรงนี้พิมพ์สวยนะครับ เนื้ออาจจะแก่ปูนหน่อย พระมีร่องรอยเหมือนลงรักน้ำเกลี้ยงมานะครับ นี่ ตรงนี้ได้พิมพ์เลยนะ เนื้อก็ไม่ขี้เหร่นะ แต่เป็นโซนแก่ปูนนะครับผมนะครับ โซนแกร่ง โซนกระดูกเขาเรียกโซนกระดูก เส้นผ้าทิพย์เนี่ย เห็นไหม พิมพ์เดียวกับองค์ดารานะ อันนี้เขาเรียกพิมพ์ A เลยนะครับ นะ พิมพ์ A พิมพ์ลุงพุทธนะที่เขาเรียกนะ เห็นไหม พิมพ์ A คือพิมพ์ยอดนิยมที่จะมีเส้นผ้าทิพย์ข้างใต้นี่นะผ้าจะคมลึกนะพิมพ์นี้นะครับ ได้คมได้ชัดได้ลึกได้ล่ำนะครับ เนี่ยฮะ เหมือนรักน้ำเกลี้ยงนะครับ เห็นไหมเทาๆออก นะครับ เห็นไหมในซอกนะครับ เนี่ยรักน้ำเกลี้ยงบางคนเรียกรักน้ำหมากนะครับผม นะฮะ ด้านข้างนะครับ ข้างเรียบนะฮะ วัดระฆังนี่มีถ้ามีมวลสารเยอะนะครับ แก่มวลสารเวลาตัดข้างก็จะมีการครูดนะ คือครูดมวลสารนะด้านข้างก็เลยมีร่องรอยเหมือนขยักขยักนะ แต่ถ้าพระที่แก่ปูนนะครับ อย่างนี้นะแก่ปูนเนื้อแกร่ง มวลสารก็จะละเอียดนะครับ เวลาตัดก็จะเรียบนะครับ จะไม่มีการครูดมากมาย มีนิดหน่อยนะครับ เนื่องจาก เนื้อเขาละเอียดนะครับผม แต่ถ้าเนื้อหยาบๆเวลาตัดเนี่ย มันก็ตัดแล้วไปโดนพวกเม็ดมวลสารนะครับ ซึ่งไม่ละเอียดนะ เป็นก้อนๆนะ ก็จะมีการครูดนะ อันนี้แยกตามความเป็นไปได้นะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เนี่ยผมว่าพระลงรักน้ำเกลี้ยงมาแล้วก็ล้างออก ด้านหน้ายังเห็นลางๆนะครับ พิมพ์สวยดีตรงนี้นะครับ พิมพ์สวยดี ผมเปิดเบาๆ 4,500 นะครับ 4,500 บาท เห็นไหม เหมือนลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับ ด้านหลังไม่เหลือแล้วด้านหน้ายังเหลือนะครับ เนี่ยไม่ได้ล้างนะครับ แค่ปัดฝุ่นเนาะ ได้พิมพ์สวยตรงนี้นะ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ มีลั่นบ้างนิดหน่อยนะฮะพระเนื้อแข็งเนื้อแกร่งแก่ปูนนะครับ จะมีการลั่นบ้างเนาะนะครับ ตามกาลเวลา 4,500 บาททักมาคุยกันนะครับผม พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง โอเคนะครับ